สบายดีสินเจ้า ที่เวียดนาม <laughs> อะไร
ตกลงจะสบายดีเลยจากซินเจ้า
เออมันร้อนข้างในอ่ะปากมันมันเจ็บมากเลยตอนนี้
อ่า
หลายวันแล้วไม่อยากจะพูดอ่ะ
นี่นี่ดูรถนอนไปฮานอยเดียนเบียนฮานอย เมื่อกี้เราเห็นเป็นที่นอนด้วยน้องแป้งเห็นปะ
ไปส่องไหมล่ะไม่ต้องไปส่องก็ได้ไม่เป็นไร
ดูข้างๆก็เห็น เนี่ยมันออกตอนเย็นน่ะพี่ว่าน่าจะ นั่งเช้าไปถึงซาปาพี่เคยนั่งจากเดียนเบียนแล้วจากซาปาก็ไปถึงฮานอยน่าจะหนึ่งวันหนึ่งคืนน่ะ
ไม่มีเครื่องบินหรอก
มี แต่ราคามันต่างกันไง ไปละน่าจะออกช่องนี้แหละเนี่ยน่าจะเข้าสถานีแล้ว
แล้ว กินน้ำ
ไปจะไปกินอะไรอ่ะ
ไป นี่ ซิตี้เซ็นทรัล
อ๋อจะไป City Center ข้างบนเป็นเครื่องที่ออกกำลังกายข้างล่างเป็นห้างสรรพสินค้า
แต่ว่าเราเห็นอะไร สองชั้นนะ
ไม่รู้มีร้านอาหารหรือเปล่าไปจะไปเดินไหมล่ะ
ที่เคยเข้ายัง
ไม่เคย
มีหลายที่ไหม
ก็มีออกไปตรงเลย museum หน่อยก็เป็นเขาบอกตรงนั้นคนจะเยอะมากเมื่อวานพี่เห็นแล้วคนเยอะตอนที่เรานั่งรถมา
อ๋อเหรอมันไปตรงนั้นไหมหรือว่าเข้าตรงนี้ดู
ตอนนี้ก็ได้ถ้าไม่ได้ไปซื้ออะไรสำคัญก็เข้าตรงนี้ก็เหมือนกันมันคงมีทุกอย่างแหละ
ไม่ใช่แค่แค่อยากไปดู
เราดูตรงนี้ก่อนไหมแต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ
นี่เขาจะใส่ชุดแบบนั้นพี่ได้เห็นไหมชุดเป็นพิงแดดอะ
อ๋อน้องแป้งไปซื้อมาครับ โอ้พระอาทิตย์สวยมากเลย
นี่ไงรถไปไหนเนี่ย
รถนำเที่ยวมากกว่า อย่างนี้เป็นรถนำเที่ยวน้องแป้ง Dien Bein Phu น่าจะเป็นรถนำเที่ยวครับ เอาง่ายเอาง่าย
จะไปเดินไปไกลๆไหม
ไปดูในนี้ก่อนแล้วกันเนอะ
เดินไปก็ได้
เออ
หรือว่าจะเข้าตรงนี้ดู
จะเข้านี้ก่อนก็ได้แล้วก็ไม่ดูถูกใจจะไปหาอะไรกินแถวๆถนนไอ้ตรงนู้นก็ได้เรายังไม่ไปเลยเราไปตรงที่เรายังไม่ไปมั่งดีกว่ามั้ง นามาตั้งทีแล้วเดินหน่อยออกกำลังกายปะ
เออไป ไป เราจะไปออกตังค์สักหน่อยก็ดียังไม่ได้ออกตังค์บิน
นู่นเมื่อวานอนุสาวรีย์ที่น้องแป้งไปนู่นเห็นป่ะ
บินยังไม่ได้ออกกระเป๋าใจไม่ดี
เห็นอนุสาวรีย์ป่ะ
ใช่
สาธุว่ายัง
ไม่อยากหัวเราะเยอะตรงนี้มันเจ็บ
ไปไปข้ามถนนน้องแป้งเร็ว เร็ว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 
ไม่เป็นไรนี่ข้ามข้ามถนนแล้วแม่งจะสอนพี่แน่อย่าหยุดนะแม่
เร็ว เดินเดินอย่างเดียวอย่าหยุดอย่าหยุด
ข้ามอย่างนี้แล้วเอามือไปอย่างนี้อย่าหยุดเดี๋ยวมันจะมันจะ มันจะนี่เอง มันจะหลบเราเอง
เออ เขาจะหลบเราเอง คือเดินมารวดเดียวไงเราจังหวะออกมาแล้วก็เดินรอบเดียว
อ๋อนี่มันเหมือนเซเว่นเอง
ของก็เยอะอยู่เนาะ
มันเหมือนแบบ นี่เป็นของกินไม่ความจริงเนี่ยที่พักเราเดินมาตรงนี้หาของกินง่ายกว่า
ใช่มันก็ไม่ไม่ยากพี่ไปซื้อกระดาษทิชชู่
อ๋อได้เอาเลย
เขาห้ามถ่ายรูปบอกว่าลองดูป้ายดิ โอ้โหปอบปอบปอบข้างในมีร้านอาหารปะ
ไม่มีไม่มี นี่เหมือนกันหมด
เดี๋ยวดังปี๊ดเดี๋ยวดูดิจะดังปี๊ดไหมลองลองดูนะครับเดี๋ยวผมปิดกล้องก่อน
ไม่ดัง อ๋อ นี่มัน
เอ้ยมีมีก็ดีไว้
อะไรเนี่ย
นี่กันคนไม่เยอะเดียวก็เป็นพวกของกินมากกว่า
เออพรุ่งนี้เผื่อเดินทางซื้อขนมแบบนี้ติดตัวไว้ก่อนก็ดีเนี่ย
ไปติดรถเออเดินตั้งเจ็ดชั่วโมงเดี๋ยวมีคนหิว
นั่นขนมอะไรนะ
ขนมปังคล้ายๆกินกับกาแฟ
เออดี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  แต่พรุ่งนี้เราไปเจอตุ๊ตู้ยังอ่ะ
เออพรุ่งนี้ก็เจอตู้เลยแต่ว่าเราจะออกกี่โมง
แต่ว่าตุ๊ตู้ก็เปิดร้านเล็กเลยใช่ไหม
เออ
อ๋อหมื่นหัวเลย ซื้ออะไรที่เป็นน้ำแบบนี้
ต้อง
มีราคามันก็ปกติเลย
มะขามหรือว่าอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
อันนี้เป็นอะไรนะ
ไตเวียด
อะไรนะองุ่น
องุ่นเวียด
แบบนี้กินเล่นๆก็ได้
อืมอ่าลองดูไหม
สามสิบเองสามสิบเท่าไหร่
สามสิบก็
ห้าสิบ
ถ้าห้าสิบก็เจ็ดสิบอ่ะ สามสิบลดมาขึ้นก็ประมาณสามสิบ
อืม
สามสิบกว่าบาทสามสิบบาท
หมูโอ้ยแสนเลย โอ้ยไส้กรอก นี่เราโอ้มาม่าเวียดนาม
มีมีเวียดไงที่อยากกิน
นี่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 
น้องไปเพื่อซื้อวันกลับดีกว่า
ที่เราไม่
<laughs> ซื้อวันนี้
แต่ว่าเราไม่ชอบแบบนี้มากเลยอันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่เนี่ยที่มันเป็นเส้นแบบเนี้ย
ซื้อไปทำคลิปเนี่ย ไม่มีไปซื้อเอ้ยไปซื้อว่าตู้ตู้ทำกินว่าตู้ตู้ง่ายกว่าน่าจะมีอยู่
บ้านดูก็ได้บ้านดูก็ได้
โอ้มีทั่วประเทศแหละ
เฮ้ยไม่มี ถ้าถ้าออกเวียดนามเดี๋ยวมันเตือนน้องแป้งจะซื้อแบบนี้ไป
อ่าเพื่อนเพื่อนเตือนทีนะเดี๋ยวผมลืมแป้งลืมโทษใครไม่รู้แล้วโทษผมอีกหาว่าไม่เตือน
ไม่เจ็บอ่ะ ไม่ไม่ชอบอ่ะมัน
หมี่เวียดนามน่ากินนะพี่ว่าพี่ผมไปกินกับน้องแป้งมาอร่อยนะโผโบ
นี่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  นี่อันนี้อร่อยอร่อย
เนื้อไงเฝอบอ
ที่ไปซื้อซื้อลาวนั่นยังไม่ใช่
ใช่เออเนี่ยของแท้ของเรานั่นจะเป็น หมี่เวียดที่ยังไม่ใช่ไม่ติดตลาดครับอันนี้จะเป็นของเวียดที่แบบว่าไงน่าจะซื้อเป็นแพ็ค
เนี่ยนี่มันเส้นมาม่าเป็นหมี่เหลืองไปแล้วแต่น้องแป้งชอบเหมือนเส้นข้าวซอยข้างล่างเนี่ยเห็นไหม
อืม
นี่มันจะมีเหมือนเนื้อประมาณนี้ นี่มันเหมือนเฟอเลย
อืม
สำเร็จรูป
อืม
แต่ว่าก็นานๆกินแต่ว่ากินทุกกินตลอดก็
ได้มา
นี่หม้อไฟ โอ้จะมีเป็นลังอย่างนี้เลยเราเรามาดูราคาสิ
ดูดิดูราคาดิ
นี่
หก
ดังอย่างนี้
หกจุดห้าเวียดนามดง
หกก็
หกจุดห้าหกจุดห้า
หกพันถือไว้
หกจุดห้าคูณสิบห้าไป
ถือไว้
หกสิบก็เจ็ด
สี่สิบ
เกือบสิบบาทเนี่ย
เออ นี่อันนี้เลยถ้าไม่ชอบอย่างเงี้ย
อย่างนี้แพงหน่อย
มันซองใหญ่ไง แต่มันไม่เผ็ดนะมันจะจืดๆมันมันไม่เผ็ดด้วยแน่มันจะเข้มข้นนะ
พี่ว่าน่ากินนะเนี่ยทำอะไรไปถ้าดูดีๆโคริน เป็นเกาหลีไม่ใช่ของเวียดนาม
เออมันอร่อยนี่มาม่าไทย
ประเทศไทยไม่เห็นมีเนาะ
นี่ดูมาม่าไทย
เอามาด้วยไงวะเนี่ย มาม่าไทยมาตีตลาดนะเออมีเขาด้วยเวย มีเกาหลีมีนี่ไอเพจคูณสองของเกาหลีก็มี
นี่นี่ไง
นี่โอ้โหพี่นี่เขาไม่ฮิตทำคลิปกันเลยไงวะเนี่ย มีฮิกเกอร์เลย
เขาไม่มีหรอก
อันนี้เผ็ดอะไรเนี่ยซุปเปอร์เผ็ดเปล่ามีคูณสองอันนี้อะไร
อันนี้คุณสองอันนี้คุณสี่
ขอคูณสี่ไปให้พี่ลองได้ไหม
อันนั้นคุณสี่
นี่คูณสอง
อันนั้นบ้านน้องไปไม่มี
ไหนคูณสี่ไม่เห็นมีเลย
อุ้ยนี่เป็นมันเป็นน้ำอุ้ยที่นี่น้องไปแต่นมกินนมที่นี่ดูสิ
มันใช่นมที่ไหนเล่า
มันเป็นน้ำผลไม้น้ำถั่วประมาณเนี้ย
น้ำงางา
หมื่นสอง
กูเกีย
เราลองดูก่อน นี่เรามาซอยมาม่าแล้วนะ
ซอยแล้วไปไปซอยนู้น
นี่นี่ซอยขนม โอซิ
น่าจะเป็นมันฝรั่ง
อะไรเนี่ย โอซิ
ป๊อปมันฝรั่งโรยพริก
แต่ของพม่ายี่ห้อนี้
โออิชิเหรอ
เขาห้ามกิน
โออิชิของไทยปะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย เวียด โอ้นี่ไงของไทย
ใช่เหรอ
ของไทยก็มีนะ
ไม่ใช่คาวบี้อ่ะโอเป็นของโออิชิไม่รู้ของโออิชิของไทย
นี่นี่
ไม่มีภาษาไทยเลยมีแค่มาม่าที่ตีตลาดในเวียดได้
นี่ตะวัน โอ้โอ้ไม่จำความ
โอ้ โอ้มีของไทยไว้ซีมอนเว้ยอะไรวะ ยูโรซีมอน
นี่
เขาไปซอยอื่นปลากระป๋องดูดิของปลากระป๋องเอ้ยดูของของน้ำมันพืชไทยจะมาไหม
ไข่ไข่ พี่นายจะกินปลากระป๋องไหม
ไม่ไม่ไม่พี่จะดูไง
ดูดูเม็ดข้าวสารก่อน
ไม่มีของไทยวะ ซอสมะเขือเทศไม่มี
ถ้าเราไม่เอานี่เขาจะฮิตกันแบบนี้มากเลย
เออชินสุเนี่ยเป็นซอสมะเขือเทศครับซอสพริก
พี่นายมาดูสิ นี่แล้วก็เขาฮิตกันแบบนี้ โอ้มีแต่ชูรส แจ่วสำเร็จรูปก็มี อันนี้เป็นเครื่องเข้าครัวไปหมดแล้ว เนยมัน ข้าวต้มข้าวต้ม มีผลไม้ก็มี มีน้ำมัน
พี่กำลังดูของไทยมีกุ๊กกึ๊กไม่มีเลย จะดูปลากระ
ดูน้ำมันกิน
พี่ว่าปลากระป๋องไทยนี่น่าจะส่งออกนอกอ่ะพี่ดูดูแล้ว
ดูดูชุดรถดี
ไม่มี
ดีข้าวสารเขาก็เป็น
ข้าวสารนี่ไม่ต้องดูของไทยหรอกเพราะของเวียดเองก็โหเยอะแล้ว
เขาว่าปลูกในไงซาปาไง
ข้าวปลูกเยอะมากเลยแต่ว่าคราวเนี้ย
อุ้ยเม็ดมันสวยมากเลยอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าจะมาแบบว่ายังไงอะ
ไปหาของกินอีกตัวนี่นมแบบ
มาดูน้องแป้งช็อปนะครับว่าจะกินอะไร
แต่วันที่พี่กินนั่นหรอ
เต้าหู้นมสด
เอาปะ
ไม่มียาคูด้วยเหรอ
ในยาคู
ยาคูในเวียดนามจะเป็นสีแดงๆบ้านบ้านพี่จะเป็นสีฟ้าๆใช่ยาคูไง
สีแดงไม่ใช่ อ๋ออันนี้มันได้
เอาพูดที่เวียดนามเป็นสีแดงเนาะ
อ๋อนี่ไปกินน้ำไม้สีเขียว
คืออะไรอ่ะ
ไม่สีชมพูก็มี
มีทาเก้นก็มีไว้เฮ้ย
พี่เนี่ยดูสีชมพูดิ
เออโฮบี้คืออะไรในบ้านพี่ไม่มี S
นี่นี่คืออะไรก็ไม่รู้เนาะ
S คาเฟ่เนสกาแฟมาเว้ย
นมนม อยากกินอะ
ที่เวียดนามนี่เขาดมกาแฟแล้วนี่ก็มีเนสกาแฟมาตีเนสกาแฟกระป๋องไม่เอาเพิ่งกินไปแล้วพี่พี่ชอบกินกาแฟร้อนถ้าของจริงอะ
เอาอะไรล่ะ
เรดบูมาเว้ยโอ้ยภาษาไทยครับมาสิเรดบูนี่ไปทั่วโลกอยู่แล้ว
มีเบอร์เดย์
เบอร์ดี้เนสกาแฟเออ เบียร์นี่จะเบียร์ฮานอยถูกแต่ไม่รู้ว่าเราจะมีเปล่า
นี่จะเป็นไอติมวัว ขนมจิ้มนมกิน
ใช่
ไปดูมันกินถูกใจดีกว่า
จะดูซอยปลากระป๋องหน่อยไม่เจอว่ะ น้องแป้งเดินซอยอื่นมาดิ
นี่มันจะดูกินขนมหน่อยสิที่ไหนเออ
เออ
นี่ไปทอดรออีกเหรอ
ไม่ต้องทอดกินเลยก็คล้ายแป้งไอ้ขนมไอ้นั่นนะที่โดเรมอนกินอ่ะ
นี่ไง แล้วไม่ว่ามันต้องไปไปไปอบอีกหรือเปล่า
บอบอบอเขาอบมาอยู่แล้วนี่สำหรับกินเลยมั้ง
นี่ มันจะเป็นหนีบมันจะพัง
กินเลยนิ่มๆอยู่
นี่ใส่ไข่ อยากได้ไปทำคลิปกินหรือไม่ก็อยากไปทำกินเองได้ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้เดินทางแล้ว
เอากลับบ้านแล้วได้ไงแค่ซองเดียวได้ปะ
โอ้แล้วแต่น้องแป้งอะซองเดียว
สามหมื่นเจ็ด ประมาณร้อยหนึ่งอะเนาะ
ก็ เอ่อใกล้เคียง
ห้าสิบ
ไม่ถึง ห้าสิบบาท สี่สิบบาท
เอาดูไหม
สี่สิบห้าสิบบาท
อ๋อมันจะเป็นผงผสมไข่นี่ มันจะเป็นผงแล้วก็เอามาแบบหยอดลงประมาณเนี้ย เอาไป
มันกินได้เลยเปล่ามันไม่ต้องทำมั้ง
มันเป็นผงมันเป็นผง
อ๋อไปไปไป
เอาไปทอดกินกัน
ไม่ทันตะวันนี่ไม่ต้องกลัวครับเวียดนามนี่ขึ้นชื่อเลย
นะ
ไม่ทันตะวันในลาวกันไหนไหมนะ
นี่มะขามขี้แตกพี่
<laughs> ค่ะมีจริงวะ จริงไหม ภาษาไทยด้วยมะม่วง
โอ้ยนี่นี่คืออะไรเนี่ย
มะม่วงมะขาม
เนื้อแห้ง
เนื้อแห้งที่ไหนข้าวพอง
เนื้อแห้งนี่ แล้วข้าวพอง
ข้าวโอ้ดูงี้ดูไม่ออกเลย
ลูกอม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ นม
นี่ขนมแบบนี้อร่อย
อืมเอาไปกินได้น้องแป้งอยู่บนรถ
เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบเอ็ด
แก้ง่วง
เอาไหมอันนี้อร่อย
เอาไป
โอ้ตั้งแต่สมัยก่อนน่ะ
พอมันเยอะเกิน
ขนมแบบนี้ ไม่เอาหรอก ขนมแบบที่มันนิ่มๆไม่มีหรอ
ยูโรเหรอ
โอ้ ไม่เอาแบบนี้ไม่ดีกว่าเราเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยกินกินเคยกินเท่าที่น้องแป้งเคยกิน
มีมาฝรั่งนิดเนี่ย
หมดยัง เออใส่ดินทอลเออ
เอาอันนี้ไหม
เอาไป น้องแป้งเป็นคนถือแล้วกัน พี่ไม่มีกระเป๋า พี่อยากได้ไออันเล็กๆอะที่เป็นกล่องเล็กๆอะ
ไม่มีนี่
สลินทอลอะ โอริโอก็มีเว้ย โน้น
อันนี้เป็นเป็น อะไรนะเถ้าแก่น้อย
เออสาลาย
ที่เป็นของกิน
ระวังนะ ของเขาพวกคุกกี้ไง มันก็วนมาซอยเดิมแหละ
เออไป
โอ้บอกไปกินปลากระป๋องมาดูพวกยาสะพงยาสะพงมา
ปลาก พี่จะเอาทำไม
เนี่ยยูโรก็มีนี่ไง
นี่ยูโร
ทุเรียน
อ๋อเรามาซอยนี่เหมือนเดิมละ
ยัง
มาแล้วตอนแรกๆไง
นี่ไง ดูดูดูนี่นี่นี่ วิวนี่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 เพียงมองลงหน้าพี่ก็มีในเวียดนามเป็นเรื่องนะ
คืออะไร วิทำไมเป็นเป็นผงผงเนี่ยคืออะไรกาแฟ
กาแฟเวียดนี่ไงฟิลกาแฟเวียด นี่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 ไม่ต้องไปไหนละ พอหน้าหมดมีเลย
จักรเล่ ก็มี
อืม ได้อยู่ กาแฟนี่เยอะมากจะเอากาแฟอะไรอะเลือกไว้เด
อุ้ยปีโอเร
น้องแป้งเอาแผ่นไปมาร์กหน้าพี่หน่อยกันเย่เลยพี่อยากไปมาร์กหน้าหน่อยหน้าพี่เหี่ยวเลยกันตอนนี้ไม่ได้นอนอะไรวะ
มันก็ไม่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าพี่แค่จะทำแค่แป๊บเดียว ถ้าพี่พี่ต้องทำอาทิตย์ละสามรอบพี่ต้องทำไปเรื่อย
เอาไป เราอยู่ที่นี่อีกเดือนหนึ่งเอาไปสามอัน
ๆเอาอะไร
เอาทีละสามรอบไง
เอาไหนเอาแตงแตงนี่
ทำที่เดียนเบียนฟูรอบหนึ่งแล้วก็ทำที่ไร่ชาวที่ซา
เอาแตงหรือมะเขือส้ม
เอาแตง ทำเสร็จแล้วกินเข้าปากได้ทันทีเลยมีไหม
หมื่นสี่ได้แล้วเนี่ย
เอาไปอันนึงก่อน
เอ้า อันนึงใช้ได้สามรอบเออทั้งเออน้ำมันยังไม่หมดไง
เอาไป เออนั่นแหละ เดี๋ยวให้น้องแป้งทำคลิปเลย
โอ้
หน้าพี่จะเด้งกลับมาเหมือนเดิมเมื่ออายุเมื่ออายุสิบแปด
หน้าพี่ก็หน้าพี่เอง อุ้ยนี่เป็นเครื่องครัวแบบประมาณยี่สิบบาทค่ะมันเอาที่นี่ไปหรือเปล่าไหม
เครื่องครัว ผมนี่ไม่ยี่สิบหรอก
ไม่ใช่แบบหกสิบบาทประมาณนี้
ลูกแก้วก็สวยว่ะน้องแป้งไปดูของใช้เขาบ้างที่พี่ไม่เคยเห็นว่ะเผื่อจะเจออะไรแปลกๆเอาพกไปได้อะ ช้อนเชิญลูกแก้วก็สวยว่ะ
นี่
แก้วแชมเปญหรือแก้วอะไรวะเนี่ย ฮะ
แชมเปญ
มีดก็พร้อมเลยว่ะ
นี่แบบที่เราเห็น
จานเออสวยแปลกดีว่ะไม่เคยเห็นปกติเราซื้อยี่สิบบาทบ้านเรานี่จะเกลอเลยนะ
นี่เขาก็จะประมาณนั้นเองละมั้งนี่เป็นประมาณสามหมื่นห้า สี่หมื่น เพื่อทำไม
เครื่องบดมือวะเนี่ยเฮ้ยนี่เครื่องบดมัน
นี่โบด เล็กก็มี
<laughs> มันบดยังไงวะเนี่ย
หมดกระเทียม
นี่นี่เอ้ยบดพริกไทยวะเนี่ยอุ้ย บดพริกไทย ใช่ป่ะ
กระเทียม
หรือเครื่องบดกระเทียมเออเอาไปบดเทอเน่า
นี่นี่ดูอันนี้ดูสิ แม่ถือนี้ไปก่อน
อะไรวะเครื่องบดเครื่องบดถั่วเน่า คือต้มกาแฟต้มกาแฟลองหล่นแตกนะน้องแป้ง
แต่ก็ได้ซื้อ
อะไร ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ขวดขวด
แสนเก้า
โอ้โหแพงจัดเลยแสนเก้ายายา หมื่นเก้าแล้วแสนเก้าดูให้ดี มันเป็นที่เก็บของมากกว่ามั้งของจีน
อันนี้มัน ไม่ใช่มันจะใส่ข้างบนนี่ไงมันใส่แล้วก็มันจะแบบเอ๊ะไม่รู้เรื่องแล้วแหละ
มันจะเท อ๋อมันจะเป็นที่บดคล้ายๆพริกไทยใช่ คือมันพริกไทยหล่นมามันก็หมุนก๊อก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 มันก็เป็นพริกไทยหล่นลงมาไง ไป
ความคิดตัวเอง นี่พี่แน่อันนี้จะเป็น
ไม่มันพี่ใช้อยู่
นี่ไงพริกไทย
อืมนั่นแหละ
ที่จิ้มฟัน
ลองไปดูลูกไข่นี่คืออะไรวะเนี่ย ลูกไข่ดู มันมันระเบิดไม่ได้หรอกมันล็อกไว้ เป็นพลาส
แสนสี่
พลาสติกหรือว่าอะไร มัน
แก้ว
ไปไปไป
เกาะ ยาง
มาจิ้มแขว
นี่ โอ้โห ของเล่นที่ที่ที่ฉี่ใช่ไหมเนี่ย
เดินไป
ของไม่เข้าประมาณนี้
ไม่ดู
เป็นบล็อก โอ้โหอันนี้สวยจังเลย
อืมแก้วก็สวยครับ
โอ้ โห กินได้ไปดูถ่ายรูป ไปกันนะ นี่สวยจังเลยค่ะอ๋ออะไรคะเนี่ย
เอามั่ว
ใส่ผลไม้
เอาตะกร้าพกไอ้พวกตบชวามาไม่รู้
นี่ใส่นมลูกอ่อน
อืม
โอ้โหดูดิ
ที่ใส่น้
ใส่น้ำยาแสงไปโรงเรียน ที่เก็บเงิน อง
ำแปลกดีนะ
อุ้ยไม่ใช่
ทิชชู่ทิชชู่
ทิชชู่ นี่ไงทิชชู่พี่จะเอาก็
เออไปดูทิชชู่พี่หน่อย ครับ ทิชชู่แบบนิ่มๆอ่ะ นี่ข้างบนอ่ะเออมันขายเขาขายเป็นแพ็คอ่ะเขาเขาแถม
นี่มันนิ่มอยู่แล้วไง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
เออเราแป้งลงไปเอาถ้าเอามีสักสองสามอันก็ได้ มันจะเป็นแบบนิ่มๆมันไม่ใช่เป็นแบบไอเนี้ยโอ้แต่มันก็เยอะไปเขาขายเป็นแพ็คยกแพ็คเลยอ่ะ
ข้างหน้าน่าจะมีอยู่มั้ง
เออไปดูข้างหน้าไป
มีถุงเท้า
ถุงตีนยังมีเลย ที่ปิดปากเท่าไหร่อ่ะดูเมื่อเช้าเราซื้ออันละหมื่นใช่ไหมลองดูดิเขาติดราคาน่ะนั่นที่ปิดปากนะแป้ง
นี่ไง
โอ้แปดพัน
หมื่นแปด
เราคิดว่าซื้อรถเข็นจะถูกอันนี้เท่าไหร่หมื่นแปดเหรอ
อันนี้มันปิดปิดหน้าปิดอะไรไง
โอ้ปิดปิดจมูกปิดปากโอ้โหน้องแป้งลองปิดดิ โอ้โหนั่นท่าทางดีว่ะ
เอาไหมล่ะ
อย่างใหญ่เลยพี่ซื้อแล้ว นี่มันปิดยันคอเลยกันดำด้วยอ่ะ
เออเอาไหม หมื่นแปดเอง
ไม่เอาซื้อแล้ว
เหมือนหมวกเลย ดูอันนี้สองหมื่นห้า
มันไม่เหมือนที่ปิดปากอะ
นี่ไงของเด็ก หมื่นห้า
โอ้เป็นรูป
นี่เป็นสไปเดอร์แมน
ลองเอาแบบไอเอาไปทำคลิปดิน้องแป้ง <laughs> อันที่เป็นรูปปาก
นี่ของลูกอ่อนก็มี
ทำเป็นรูปปากมีไหมดูดิอันที่เป็นรูปปากมีไหม
อันที่เหมือนอันที่อันอะไร ซี จี จี ที่เขาเล่นนั่นใช่ไหม
ดูดิมีที่ปิดแบบเป็นรูปปากไหม
นี่ไง
ไม่ใช่ดิเป็นปากอะ
นี่ไงปากก็ลูกอ่อนทั้งนั้นแหละ
นู่นข้างบนดูข้างบนดิเอาผมดูก่อน
จะมีไม่มีมามีข้างกัน
มันเท่ๆแบบ
นี่พี่เนี่ยใส่เสื้อกันลมกันแดด
ชุดกันฝน
โอ้เลย
ป่ะ
แปลกดีเนาะ
ที่เวียดนามนี่ที่ปิดปากขายเยอะมากครับเพราะว่ามันเป็นฝุ่นเพราะว่ามอใช้มอเตอร์ไฟคิดว่า
เออ
ประโยชน์เลยนะต้องใช้นะมาเวียดนามเพราะว่าบางทีเราสูดไปวันแรกเราก็รู้หรอกเราสูดไปเรื่อยๆมันก็
พี่เนยน้องไปว่าพี่เอาแบบนี้ไปเช็ดหน้าพี่ดีกว่าไหม
เออ
ไม่ต้องใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้ง
พี่พี่ พี่ใช้ที่ไม่เอาพี่ชอบใช้ทิชชู่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ติด
แบบนี้ไงเช็ดหน้าแล้วก็แบบ
ไม่เป็นไรปะปะ
ตากไว้ใช้แล้วตากไว้อย่างเงี้ย
เฮ้ยข้างบนมีชั้นสองเหรอ
อมเลย
หอมมาแต่ไกล <laughs> ทิชชู่ทิชชู่ที่เวียดนาม
นี่ไงที่ชุบเปียก
เออ
สามหมื่นสาวนะสาวเวียดนามให้น้องไปมาอันนี้แบบนี้
อ๋อเสาไหน
นี่ไงที่ชุบเปียก
เอาไปดิเอาไปเอาทั้งห่อน้องแป้งเอาเล็กๆพอ
นี่มียี่สิบอัน
อ่ะอันนี้ก็ได้มั้ง เรายังเดินทางอีกวะ
อันนี้ห้าหมื่นห้าอันนี้หกหมื่น
น้องแป้งห้าพันห้าดูให้ดี
ห้าพันห้าไงอันนี้หกพัน
เจ็ดบาทไม่ถึงสิบบาทหรอกเนี่ย
แป๊บเดียวมันก็หมดสิหน้าพี่
น้องแป้งก็เอาใหญ่ๆไปไม่พี่ไม่ใช้พี่ไม่ใช้ทิชชู่เปียกพี่ใช้ทิชชู่แห้ง
มันก็ไม่ถึง
เพราะเผื่อน้องแป้งเดินทางไกลนะ
ไม่มีแล้วอัน
อืมก็เดินไป
นี่นี่นี่ที่ช่วยให้นี่ไง
เออนั่นแหละ
อันเดียวพอไหม
เอาเอาเดี๋ยวพอเดี๋ยวมันหนัก
สองหมื่นเลยเหรอ
เออสองหมื่นก็ตีไปก็สิบ สามสิบ ได้ได้
อันนี้จะเป็นอีกแบบอุ้ยนี่อันนี้เยอะอ่ะ
เอานุ่มๆดิ
อันนี้มันก็นุ่มนะพี่จับดูดิ
เออเอาไปไปไป
หมื่นแปด
นั่นแหละยกไป อย่างนี้ไม่นิ่มหรออย่างนี้พี่เออน้องแป้งพี่จับดิอันนี้นิ่มกว่านะ เอา เนี่ยไหนดูอันนี้ดิพี่จับดิ ไอเรื่องความนิ่มเนี่ยบอกพี่เออนี่นิ่มกว่า
มันก็ไม่เป็นไรหรอก
มันสองหมื่น
อันนี้มันเยอะกว่า
มันไอนี้มันหนักกว่าแต่มันแข็ง
พี่นิ่มนะพี่พี่ดึงออกมาห้าแผ่นแล้วก็พี่ก็เช็ดมันก็หมดเร็วนั่นแหละแล้วอันเนี้ย
ไป แล้วแต่เธอแล้วกัน
นี่อันนี้ก็ได้ หมื่นห้า
ขอเน้นถูกอ่ะ
เขาเน้นถูกไม่ใช่นะแว่งใช้แบบ
นี่เลยไปเนี้ย <laughs> เก้า
อันนี้เป็นอันเล็ก
เอาไปอันนั้นแหละไป
อันนี้นะ ไม่ใช่ว่าอันถูกแบบว่าที่มันพอดี
ไปบางนี้ ไปไกลมั่งเอาของเล่นไป นี่ดูหมวกกันน็อกเท่ชิบเป่งไง มันจะมีรูปกระต่ายรูปเต่าทองใช่หมวกกันน็อกเปล่า
เป๋า
เอากระเป๋าอ่ะ
เออ
กระเป๋ารูปเต่าทองเฉยเลย
ของลูกอ่อนประมาณนี้นี่
ดูดิกระเป๋าสวยมากเลย
ยังไม่ได้ของกินอะไรเลย ขนมที่มันนิ่มๆนี่ไม่มีตกลงต้องได้ยูโรอันนี้ไปไหน
เอายูโรไหมอ่ะ
ก็อยากลองกินของเวียดนามดูนะ อันเล็กๆนี่ไหม อันเล็กๆนี้ดูไหม
มันไม่นิ่มพี่ว่าเอายูโรมันดีกว่ามั้งถ้า
มันนิ่ม น้องแม่ว่านิ่ม
เอาแล้วแต่น้องแป้งดูนู่นนะข้างหลังก็มี
นี่นี่
คัสตาร์ด
อันนี้นิ่ม
เออไป
มันกล้วยด้วย ไม่ชอบกล้วย
เออ
นี่เป็น
เนี่ยน้องแป้งเนี่ยเนี่ยเนี่ย มี มีแบบนี้ด้วยซาลาเปา
แปดหมื่นนะ เอาไหม
เอาแล้วแต่
อันเล็กก็ได้นี่
มันมีกี่อันหรอก
เฮ้ยมันเยอะนะดูดิ
มันจะเสียแบบยูโรครับเดินเข้าไปข้างในดิเดี๋ยวก็มี
ทีนี้เรากินก็ได้ ไม่นี่เหมือนอะไรก็ไม่รู้
ขนมของญี่ปุ่นแหละ
เอาอันเล็กก็ได้ไม่ต้องเอาอันใหญ่นะ
คุกกี้ อย่างนี้พี่ว่าน่าจะอร่อยดูหน้าตาวะ กินกับกาแฟนั่นอ่ะ
เราไม่ได้กินกาแฟ
อ่ะแล้วแต่น้องแป้งเรื่องมาพี่อะไรก็ได้
อะไร
อ่ะเลือกไปไป
อันนี้แหละ แบบนี้ดูไหม
เออไปลองดู
มันเหมือนสาหร่ายด้วย ไปอะไรเล็ก
อ่ะคิดตังค์
ๆนี่พี่นะเล็กๆสามสิบห้าเอง
เออก็ได้ คล้ายๆโมจิเลย
เอาเปล่า
ไม่เอา
ไม่รู้จะกินเป็น
พี่ชอบกินอาหารท้องถิ่น จ่ายตังค์ว่ากี่บาท
อืม เดี๋ยวไปอีกห้างหนึ่ง
เฮ้ยห้าเดียวก็พอแล้ว
พี่จ่ายเองก็แล้วกัน
Con cầm hai cái con đi làm sao để con xe máy.
วันนี้เราก็มาถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะคะ
ป้าจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ครับว่าจะหมดไปกี่บาท ไม่เยอะไม่เยอะ
อันนี้เราเอาไปชิมดู
ดูครับว่ากี่บาท
มานี่ ตรงไหนอะ เห็นตรงไหน
ลองดู อ๋อ
แสนห้า
หนึ่งห้าสามแสนห้าสามประมาณ
แสนห้าสามหมื่น
แสนก็ร้อยห้าสิบแสนห้าสองร้อยกว่าบาทเออ
เอาแบงค์ห้าแสนให้เลยนะ แสน หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันดอง
เออป่ะ ไม่ไปลองนอกนะ
สามแสน ขึ้นไปข้างบนดูไหมว่ามีอะไร
มีแค่เขาออกกำลังกายมั้ง
ชั้นสามเนี่ย
ชั้นชั้นสองมีอะไร
ไม่ดูดิไปไหม
ไม่ไม่ไม่มีอะไรมั้งออกไปข้างนอก แป้ง ปิดคลิปดีกว่า
หมดเงินแสนสาม หนึ่งแสนสามหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน
อ่ะ
มาห้างเล็กๆเองนะหมดตังค์เป็นแสนเลย <laughs> โอเคก็มีเพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ ปิดคลิป ก่อนนะคะบ๊ายบาย ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไป Coffee.